สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา สิบนาฬิกากับดิฉันชนิการสุพิทยาพรกันสักครู่ เกิดเหตุเพลิงไหม้ทาวน์เฮาส์กลางเมืองระยอง โดยมีคนถูกไฟคลอกเสียชีวิต เจ็ด ราย สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าไฟฟ้าลัดวงจร เมื่อเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ ตำรวจสมสภ.เมืองระยองได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ทาวน์เฮาส์สี่หลังในเขตเทศบาลนครระยอง จึงประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าระงับเหตุ โดยพบว่าต้นเพลิงคือบ้านเลขที่ หกหกทับหนึ่งหก ก่อนลุกลามไหม้ทาวน์เฮาส์อีกสามหลัง โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลา สามสิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ และจากการตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกรวม เจ็ด ราย โดยเป็นผู้ใหญ่ สี่ ราย และเด็ก สาม ราย นอกจากนี้ยังมีบ้านได้รับความเสียหายอีก สาม หลัง มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก สาม รายจากการสำลักควันไฟถูกนำนำตัวส่งโรงพยาบาลระยอง สำหรับสาเหตุเบื้องต้นของเพลิงไหม้คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งช่วงก่อนเกิดเหตุทราบว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดนอนอยู่บนชั้นสอง และเมื่อเกิดเพลิงไหม้พยายามหนีลงมาที่ชั้นล่างแต่หนีไม่ทันจากระบบสารสนเทศเพื่อการเฝ้าระวังโรคพิษสุนัขบ้าทั้งประเทศ เผยอันดับพื้นที่เกิดโรคพิษสุนัขบ้าสูงสุด สามสิบ วันย้อนหลัง ตั้งแต่ สามสิบ สิงหาคม ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดสงขลาพบโรคพิษสุนัขบ้าระบาดสูงเป็นอันดับหนึ่ง จำนวน ห้า ตัว โดยนายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมมา ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลา ดูแลพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง เปิดเผยว่าโรคพิษสุนัขบ้าเกิดจากเชื้อไวรัสเรบี ซึ่งโรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนที่มีอันตรายร้ายแรง โดยผู้ป่วยจะเสียชีวิตเกือบทุกราย หากไม่ได้รับการป้องกันและรักษาอย่างทันท่วงที จึงแนะป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ายึดหลัก สาม ป คือ ป้องกันสัตว์เป็นโรค ป้องกันการถูกกัด และป้องกันหลังถูกกัดทั้งนี้พร้อมเน้นย้ำเมื่อถูกสัตว์กัด ข่วน เลียโดยรอบแผล แม้เพียงเล็กน้อยควรรีบล้างแผลใส่ยา กักหมาหาหมอฉีดวัคซีนให้ครบชุด และกักสัตว์เพื่อดูอาการอย่างน้อย สิบ วัน หากสัตว์เสียชีวิตให้ส่งสัตว์ตรวจหาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า หากประชาชนมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยพร้อมกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกรมทหารราบที่เจ็ดร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลเหมืองจี้และผู้นำชุมชนเร่งบรรจุกระสอบทรายเสริมแนวป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำทาบริเวณถนนเลียบลำน้ำแม่ทาบ้านฝั่งหมิ่นหมู่เจ็ดตำบลเหมืองจี้อำเภอเมืองลำพูนเพื่อสกัดกั้นไม่ให้กระแสน้ำกัดเซาะตลิ่งและไหลเข้าท่วมบ้านเรือนซึ่งแม่น้ำทาเป็นสาขาของแม่น้ำปิงที่ระดับน้ำมักเพิ่มสูงขึ้นพร้อมกันโดยพื้นที่สองฝั่งส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มต่ำจึงเสี่ยงต่อน้ำล้นตลิ่งและท่วมซ้ำซากทำให้ต้องมีการเสริม กระสอบทรายเป็นแนวป้องกันอย่างต่อเนื่อง พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลเลขาธิการปปส.แถลงเปิดปฏิบัติการ หนึ่งสามแปดหก ท่านแจ้งเรารับมุ่งแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งผู้ค้าและผู้เสพเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนำร่อง สิบเจ็ด เป้าหมายใน เก้า จังหวัดผ่านการรับเรื่องร้องเรียนจากสายด่วนปปส หนึ่งสามแปดหก มุ่งปราบปรามนักค้ายาเสพติดในชุมชนและหมู่บ้านโดยเฉพาะผู้ลักลอบจำหน่ายยาบ้าและไอซ์ส่วนผู้เสพที่ไม่มีพฤติกรรมการค้าขายหากสมัครใจเข้าสู่กระบวนการการบำบัดรักษาเพื่อฟื้นฟูและไม่ให้กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกทั้งนี้ชุดปฏิบัติการอินซีหนึ่งเก้าหกเก้าจะมีบูรณาการภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการลงพื้นที่ปราบปรามในเชิงรุกอย่างไรก็ตามประชาชนสามารถร่วมเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสผู้ค้าผู้เสพได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านสายด่วน หนึ่งสามแปดหก เว็บไซต์ปปส.แอปพลิเคชันภาครัฐจดหมายตู้ปนหนึ่งสองสามหรือแจ้งด้วยตนเองข้อมูลผู้แจ้งจะถูกเก็บเป็นความลับ
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
อื้อหือ ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบสี่นาฬิกา สวัสดีค่ะ